การรับลูกศิษย์แต่ละครั้งก็จะต้องใช้เวลานิดนึง อย่างลูกศิษย์บางคนเราใช้เวลาตัดสินสองปี ก็จะเป็นชื่อตาต้า ต้องขอบคุณตาต้ากับคุณมาวินนะคะโด่งดังออกรายการทีวีออก The Doctor ออก Good Morning ออกร้อยกว่าประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังนิวยอร์กไทม์ที่ติดต่อไป ดังมาก
ตาต้าขอขอบคุณพี่กุ้งนะคะที่รักคิดถึงห่วงใยเมตตาตาต้านะคะ ให้ตาต้าได้มีอาชีพที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็วงตระกูลค่ะ และรับตาต้าเข้าสู่ชีวิตพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งได้สอนตาต้าทุกอย่างทำให้ตาต้าได้มีวันนี้ค่ะ และพี่กุ้งก็เมตตานะคะ มอบกระเป๋าป๋าอันนะคะ มอบมงกุฎนะคะ ที่มีคุณค่านะคะ ผ่านกาลเวลาให้กับตาต้านะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันนี้สิ่งที่พี่กุ้งมอบให้กับตาต้ามันเยอะมากและยิ่งใหญ่มากๆกับตาต้าเลยค่ะ
ไงที่อาชีพของเราได้รับการยอมรับขนาดนี้ระดับโลก
กุ้งภูมิใจนะคะ กุ้งภูมิใจในอาชีพของกุ้ง การที่จะปั้นคนคนหนึ่งให้ดังระดับโลก คู่กับอาจารย์ คู่กับอาชีพนะคะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้เมืองไทยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแบบปกติที่คนธรรมดาจะทำได้ คุณต้องหนึ่งศรัทธาในอาชีพนะคะสองคุณต้องมีคุณธรรมสามคุณจะต้องมีเอกลักษณ์ คือกุ้งอยากจะบอกว่าถ้าต่อให้คุณวิ่งเก่งแค่ไหน แล้วคุณไม่วิ่งในลู่คุณไม่มีทางได้เหรียญทอง อะไรจะยอมรับคุณ
โอกาสและปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่พี่กุ้งมอบให้กับตาต้าและคุณมาวินนะคะ เราสองคนรู้สึกซาบซึ้ง ตื้นตันใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างที่สุดค่ะ และอยากบอกพี่กุ้งนะคะว่าเราจะรัก จะหวงแหน จะศรัทธาในอาชีพภูมิปัญญาไทย และจะเผยแพร่ให้ดังทั่วโลกยิ่งๆขึ้นไปค่ะ และทำทุกอย่างอย่างเต็มที่และดีที่สุดให้สมกับที่พี่กุ้งหยิบยื่นโอกาสให้กับพวกเรานะคะ รักพี่กุ้งมากๆค่ะ